จูเนียร์ครับ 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 จูเนียร์ยิ้มหวานหน่อยแล้วลูกยิ้มหวานหน่อยแล้วโอ้ย จูเนียร์ยิ้มหวานหน่อยอู้อู้อู้เสียงรถมาโอ้ยยิ้มหวานหน่อยแล้ว ยิ้มหวานหวานหน่อยครับ อืมยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มหวานหน่อยแล้วยิ้มหวานหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะอะดิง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 อะดิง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  ดิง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 เนี่ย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  อ้ายจูเนียร์ครับ อ้ายจูเนียร์เป็นบ่าวแล้วนะอ้ายจูเนียร์เป็นบ่าวแล้ว แข็งแรงแล้วเนี่ย เออพุงใหญ่พุงใหญ่